ในปัจจุบันนับว่าเป็นยุคสมัยของสตรีอย่างแท้จริง เพราะมีสตรีจำนวนมากก้าวขึ้นเป็นผู้นำประเทศทั่วภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นเอเลน จอห์นสัน เซลีฟ ประธานาธิบดีไลบีเรีย แองเจลา มาร์เคล นายกรัฐมนตรีเยอรมนี จูเลีย กิลลาร์ด นายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย ดิลมา รูเซฟ ประธานาธิบดีบราซิล มหาอำนาจลูกหนังโลก คริสตินา เฟอร์นันเดส เดอ คิชเนอร์ ประธานาธิบดีอาร์เจนตินา ปฏิภา ปาติล ประธานาธิบดีอินเดีย ประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับที่สองของโลก ดาเลีย กรีบาอุสไคเด ประธานาธิบดีลิทัวเนีย คามิลา เพอร์ซัส บิเซสซา นายกรัฐมนตรีตรินิแดด โตเบโกแห่งอเมริกากลาง ลอร่า ชินชิล่า ประธานาธิบดีคอสตาริกาแห่งอเมริกากลางเช่นกัน หรือแม้แต่ประเทศไทยของเราก็มีนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกคือ นางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร ความจริงแล้ว ผู้นำประเทศที่เป็นผู้หญิงมีมานาน ตั้งแต่เมื่อประมาณ ห้าสิบ ปีก่อน นั่นคือสิริมาโว บันดาราไนเก ประธานาธิบดีศรีลังกา ซึ่งดำรงตำแหน่งตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ นางอินทิราคานธี นายกรัฐมนตรีอินเดีย นางมาร์กาเร็ต แทชเชอร์ นายกรัฐมนตรีอังกฤษ นางเบนาซี บุตโต นายกรัฐมนตรีปากีสถาน นางคาลิดา เซีย และนางเชคฮาซินา นายกรัฐมนตรีบังคลาเทศ นางตันซู ซีเลอร์ นายกรัฐมนตรีตุรกี นางคอราซอน อาคิโน และนางโกเรียอาราโย ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์ นางเมกาวาตี สุกาโนบุตรี ประธานาธิบดีอินโดนีเซีย นางเฮเลนคลาร์ก นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ และนางทาจา ฮาโลเนน ประธานาธิบดีฟินแลนด์ เป็นต้น และนอกจากนี้ยังมีอีกหลายคนหลายประเทศ เป็นที่น่าสังเกตว่าประเทศ Muslim หลายประเทศ ล้วนมีผู้นำที่เป็นผู้หญิงทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นปากีสถาน บังคลาเทศ ตุรกี และอินโดนีเซีย แต่ภาพลักษณ์โดยรวมของสตรี Muslim ก็ยังไม่เด่นชัดนัก แต่ภายหลังเกิดการตื่นตัวของโลก Muslim ในภูมิภาคตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ เมื่อปลายปีคริสตศักราช สองพันสิบ ภาพลักษณ์และบทบาทของสตรี Muslim ก็ชัดเจนขึ้น สตรี Muslim ทั้งในตูนิเซีย อียิปต์ เยเมน ลิเบีย และบาห์เรน ต่างก็เข้าร่วมต่อสู้ ขับไล่ผู้ปกครองที่ทำตัวเป็นทาสโลกตะวันตก และหลงใหลในอำนาจ เคียงบ่าเคียงไหล่กับบุรุษ จนในที่สุด ผู้ปกครองเหล่านั้นต้องระเหิจออกจากอำนาจ และมีชะตากรรมต่างๆกันไป สตรี Muslim อีกกลุ่มหนึ่งที่แสดงบทบาทต่อสู้เพื่ออุดมการณ์อิสลาม และเรียกร้องสิทธิความชอบธรรมของตนที่ถูกปล้นไปอย่างเข้มแข็งและยาวนาน คือสตรีชาวปาเลสไตน์ซึ่งต่อสู้กับรัฐยิวไซออนิสต์มานานกว่า หกสิบ ปีแล้ว ท่ามกลางการสูญเสียสามี บุตรชาย บุตรสาว พี่น้อง ญาติสหายมิตรสหาย คนแล้วคนเล่าอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม เมื่อกว่า สามสิบ ปีที่ผ่านมา สตรี Muslim ในประเทศ Muslim ประเทศหนึ่งนั่นคือ ประเทศอิหร่าน ได้ลุกขึ้นมาต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับบุรุษ การต่อสู้นี้เป็นไปตามคำสั่งและภายใต้การนำของผู้นำการปฏิวัติที่ยิ่งใหญ่ ในศตวรรษที่ ยี่สิบ คืออิหม่ามโคมัยนี จนกระทั่งได้รับชัยชนะ การต่อสู้นี้สามารถขับไล่ชาห์ปาเลวี ราชาแห่งบรรดาราชันที่ทรงอำนาจเป็นอันดับที่ห้าของโลกในขณะนั้น ออกจากอำนาจได้สำเร็จเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า จากนั้นเป็นต้นมาสาธารณรัฐอิสลามแห่งอิหร่าน ที่ส่วนหนึ่งเกิดจากการต่อสู้และโลหิตของสตรี Muslim ชาวอิหร่าน ก็ถือกำเนิดขึ้น และพัฒนามาโดยลำดับ จนกระทั่งกลายเป็นเสาหลักและแบบอย่างแห่งการต่อสู้ เพื่อเรียกร้องศักดิ์ศรีและความชอบธรรมของโลกอิสลาม และประชาชาติ Muslim คืนสู่ปัจจุบัน ทว่าแบบอย่างและแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นต่อสู้ของสตรี Muslim ชาวอิหร่านคืออะไร แน่นอนว่ามาจากความเป็นผู้นำ การปฏิวัติของอิหม่ามโคเมนีนั่นเอง ถ้าเช่นนั้น อิหม่ามโคเมนีนำเอาแรงบันดาลใจและอุดมการณ์ต่อสู้นี้มาจากแหล่งใด แน่นอน คำตอบก็คือมาจากอุดมการณ์การต่อสู้ที่กล้าหาญและเป็นอมตะของอิหม่ามฮุเซน อะลัยฮิสสลามนั่นเอง และแน่นอนอีกเช่นกัน ถ้าอุดมการณ์การต่อสู้นี้มาจากแบบอย่างของอิหม่ามฮุเซน อะลัยฮิสสลาม อิหม่ามฮุเซนก็ย่อมได้แบบอย่างและอุดมการณ์ดังกล่าว มาจากท่านหญิงฟาติมะห์อัซซะฮรอ มารดาของท่าน ซึ่งเป็นบุตรีสุดที่รักของท่านศาสดามุฮัมมัด ซึ่งท่านกล่าวถึงนางว่า ฟาติมะห์คือส่วนหนึ่งของฉัน ฉันรังเกียจสิ่งที่นางรังเกียจที่จะเห็น และสิ่งใดที่ทำร้ายนาง สิ่งนั้นทำร้ายฉัน และมีสถานภาพตามวจนะของบิดาของท่านว่า ท่านคือหัวหน้าของสตรีในสวนสวรรค์ และเป็นหนึ่งในสตรีที่ดีที่สุดในโลก รวมกับท่านหญิงคอดียะห์ มารดาของท่าน ท่านหญิงมัรยัม และท่านหญิงฮายัต ผู้เป็นบรรพบุรุษของท่าน ยิ่งไปกว่านั้น ท่านหญิงฟาติมะห์ยังผลิตสตรีที่ดีเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์อิสลามอีกคนหนึ่งไว้ นั่นคือไซนับ บุตรีของท่าน และน้องสาวของท่านอิหม่ามฮุเซน อะลัยฮิสสลาม นั่นเอง